ปลายองคชาตแตกเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้าง
ส่วน ส่วนใหญ่จะเป็นหนังหุ้มปลายนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีรอยแตก อ่า ชัญวลีก็เจอ เจอคนไข้คุณผู้ชายนี่แหละ
อืม
มาหานะคะ ปกติหมอสูก็จะไม่ตรวจคุณผู้ชายเนาะ แต่รายนี้เขาก็แฟนมาตรวจ
ค่ะ
แฟนมาตรวจ
อ๋อ ก็เลยมาแพ็คคู่เลยอืม
เป็นเชื้อรา ใช่ ๆเชื้อราไม่หาย เชื้อราไม่หายสักที
<chuckles> ค่ะ
ก็เลยบอกว่าแฟนคุณเป็นไรไหม เขาบอกว่าเขาก็น่าจะมีปัญหาแหละ
อืม
ก็เลยเชิญแฟนมาถามเขาอายไหม ให้หมอดูได้ไหม เขาก็ให้ดู ก็แตก
ค่ะ
น้องตังเคยเป็นฮ่องกงฟู้ดป่ะ
อืม ไม่เคยมันจะเป็นแต่เห็นในทีวีมันจะแตกๆอย่างนั้นเหรอคะอ๋อ
เคยแช่น้ำ เท้าแช่น้ำอ่ะ มันจะแตกเท้าแช่น้ำแล้วเป็นฮ่องกงฟู้ดเนี่ยมันจะแตก ก็ฝ่ายหญิงก็มาด้วยเชื้อราเรื้อรังก็อวัยวะเพศแตก มันก็เป็นร่องๆแตกๆแล้วเจ็บๆแสบๆคันๆ
อืม
ฝ่ายชายก็เช่นเดียวกัน อันนี้ก็เป็นเชื้อราเรื้อรัง พบว่าฝ่ายชายก็เป็นเบาหวานเหมือนกัน
อืม
คุมไม่ได้เหมือนกัน อันนี้ก็จะทำให้เป็นเชื้อราเรื้อรังแล้วก็รักษา
อืม
สรุปว่าปลายองคชาตแตกก็ส่วน ส่วนหนึ่ง ส่วนใหญ่เลยค่ะ ก็เป็นเชื้อรา
ค่ะ
เรื้อรัง ก็ยังมีอันอื่นอีกนะน้องตัง
ค่ะ
บางทีเขาบอกแตกมันไม่แตกนะ มัน มันเป็นตุ่ม
อ๋อ
อ่า
อาจจะอธิบายอีกลักษณะหนึ่งให้เราฟังอืม
นะคะ ใช่ใช่หรือมันเป็นแผล มันเป็นเริม หรือที่น่าหวัดเสียวก็คือระวังมะเร็งนะคะองคชาต
อืม
ซึ่งนานๆเราเจอนะคะ ดังนั้นสรุปว่าข้อที่หนึ่ง
ค่ะ
ปลายองคชาตแตกส่วนใหญ่จะเป็นเชื้อรา ถ้ามันแสบๆคันๆ
อืม
แล้วก็เป็นเบาหวานด้วย อันนี้ก็อาจจะรักษาด้วยเชื้อราได้
ค่ะ
แต่ถ้าไม่หายนะคะ ก็อย่าทิ้งไว้ ตรวจดูเลยค่ะมันเป็นอะไรนะคะ
อืม
ก็ไม่น่าอาย
ค่ะ
อวัยวะของเราทุกอย่างเนี่ยไม่น่าอาย
ค่ะ อืม
คือหลายคนก็จะอายนะ เพราะเราสอนกันมาเป็นวัฒนธรรมเนาะ แต่เนาะ
<chuckles> ค่ะ
จะขึ้นตรวจภายในนี่ก็อาย อาย ซึ่งก็เป็นเรื่องดีนะคะ แต่ว่าบางอย่างที่เป็นโรคเป็นอะไรนี่ไม่ต้องอายค่ะ ตรวจเลย
ค่ะค่ะ